สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตำบลศรีวิชัยนะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันนี้ ได้ว่าจ้างแบ็คโฮนะครับ SK 140มาทำการ ขุดโคกนะครับ ไม่ใช่ขุดโคก ขุดบ่อน้ำนะครับขุดบ่อน้ำจะทำ ที่กักเก็บน้ำนะครับแล้วก็จะมีโคกไว้ที่ สร้าง โรงเรือนสร้าง อะไรต่างๆนะครับปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ใจกลาง ทุ่งนา ครับพื้นที่ขุดนะครับวันนี้ ที่ตกลงกันไว้ก็อยู่ที่1ไร่นะครับผม1ไร่1ไร่นะครับลึกที่8เมตร เดี๋ยวต้องมาดูว่า รถจะขุด ได้ลึกขนาดไหน ก็บรรยากาศรอบๆนะครับก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับฝั่งนี้ เป็นไร่อ้อยเนื่องจากเป็นที่ดอนนะครับที่สูงย้อนแสงหน่อยนิดนึง ทิศตะวันออกนะครับฝั่งนี้ ตรงนี้ก็ทิศใต้ตรงนู้นเป็นแปลงยูคาลิปตัสนะครับเดี๋ยว สักพักเราก็จะทำการรื้อเหมือนกันแต่รอดูงบประมาณก่อน ไว้ตัดขายสักรอบก่อนนะครับ ไว้ตัดขายสักรอบก่อน นี่ครับบรรยากาศ ทางนู้นที่ขาวๆเขาก็จะสร้างอะไรไม่รู้นะครับ สร้างนานแล้ว ครับบรรยากาศเพื่อนบ้านก็มีนะครับใกล้ๆนี้ อยู่ใจกลางทุ่งนา เดี๋ยวรถก็กำลัง เคลียร์นะครับ แนวอยู่นะครับ เคลียร์แนว กว้าง30เมตรนะครับกว้าง30ยาว53เมตร ลึกที่8เมตรนะครับ งบประมาณ เดี๋ยวคุยกันทีหลังนะครับผม เดี๋ยวดูยาวๆกันไปนะครับ ตอนนี้แม็คโครก็เริ่มขุดแล้วนะครับ นี่ก็ ความยาวนะครับอยู่ที่53 เมตรนะครับ53กว้าง30นะครับ ก็ประมาณนะครับ 1,590 นะครับ 1,590 ตารางเมตรนะครับ ขาดไป10ตารางเมตรก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าตัวเลขกลมๆประมาณนี้ นะครับ เนื้อที่1ไร่ ครับ โอ้โหเดี๋ยว ต้องเจองานหนักแล้วครับแม็คโฮเพราะว่า ข้างล่างเป็น ลูกรังศิลาแลงนะครับ ดูว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าผ่านไปได้มันก็ขุดง่ายนะครับ นะครับเจอแล้วครับพี่น้องเอ๋ย นะครับลูกรังครับผม แดงๆสวยๆเลยนะครับลูกรัง โอ้ อย่างเงี้ยไปทำทางนี่สุดยอดเลยนะครับทำถนน ดูครับดู เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า โอ้โห ค่อยๆขุดไปนะครับค่อยๆขุด มาลุ้นกัน ดินอย่างนี้ครับ ทำถนนดีถมที่นี่สวยเลย ค่อยเจาะนะครับค่อยเจาะลงไป ดินอย่างนี้ไม่สไลด์ไม่ถล่มครับ8 ถึง 10 เมตรนี่น่าจะได้ อย่างน้อยๆขอ8 เมตรแล้วครับ ตอนนี้แม็คโคก็ได้ทำการขุดไป ครึ่งวันแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะ ขุดชั้นแรกก่อนนะครับก่อนที่ลงชั้นสอง ขุดไปชั้นแรกก่อน เดี๋ยวต้องมาเก็บข้างๆอีกนะครับผม เก็บ slope ก็คงใช้เวลานานนะครับผมอีกสัก7-8 วันนะครับผมกว่าจะ แล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวตอนแล้วเสร็จก็จะ สวยงามมากกว่านี้นะครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับวิวทุ่ง มัน แห้งแล้งนะครับตอนนี้เป็นฤดูแล้ง ครับบรรยากาศ ทางนี้ก็เป็น สวนยูคาลิปตัสนะครับแล้วก็ ไร่อ้อยนะครับไร่อ้อย ครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับผม ครับแบ็คโฮก็ได้ไปเคลียร์ดินข้างหลังนะครับผม เคลียร์กองดินออกไปนะครับเพื่อที่จะวางดินชุดใหม่ ก็บรรยากาศก็ขุดไปได้ประมาณ 5% แล้วนะครับ นี่แค่นี้ 5% นะครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่า ผ่านไปได้ดีนะครับสวย ก็เดี๋ยวเราชมกันยาวๆนะครับในส่วนของการขุด บ่อ เพื่อกักเก็บน้ำนะครับไว้ทำสวนเกษตร นะครับบรรยากาศนะครับ สวยๆเลย ติดตามกันนะครับผมจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติครับ ครับก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ก็ตะวันก็ค่อยๆตก จะมืดแล้วครับผมเดี๋ยวแม็คโครกำลังทำงานต่ออยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ จะเดินทางกลับที่พักแล้วเดี๋ยวให้แม็คโครทำงานต่อก็มาเก็บภาพบรรยากาศ นะครับภาพบรรยากาศ ล่าสุดนะครับสำหรับวันแรกที่แม็คโครลงทำงานนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะจบไว้ตรงนี้นะครับผม ก็ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะครับช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับชมกันต่อนะครับผม สวัสดีครับ